ตีหนึ่งตีสองปลุกน้องขึ้นมากินซีซั่น3กลับมาแล้วค่ะต้อนรับซีพฤกษ์แล้วก็นุนิวค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
เอา
ค่ะ อันนี้คืออาการเขินจริงนะถ้าอาการแบบหูแดงหน้าแดงเขินจริง
อืม
จริงหน้าร้อนไปหมดเลย
เลย
คิดซะว่าพี่เป็น Delivery เอาข้าวมาส่งแล้วหนูก็กินกันสองคน
โอเคขอบคุณมากเจอกันครับพี่ เอามา
พี่ก็อยากเห็นเหมือนกัน
อุ๊ยไม่เอา
ชิ้นอื่นก็มี
ไม่
เรามันต้องเป็นช้างเท้าหน้า
ดีไหมเราคิดว่าดีแต่เพราะของเราดีอยู่แล้วที่ห้องไปโดน
อืมรู้สึก
ห้องใคร
หมอนมาห้องเฮียห้องผม
แล้วเราไปรู้อะไรกับเขา
อ่ะอุ๊ยอุ๊ย ไม่แบบโฟกัสหน้าพี่เมื่อกี้แบบทำ
ต้อนรับซีพฤกษ์แล้วก็นุนิวค่ะตบมืออีกทีหนึ่ง
แล้ว
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
เอาสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะขอบคุณที่เจียดคิวมาให้อันเล็ก
บ
โอ้โห
น้อยนะคะสำหรับทุกคนที่อยู่ตรงนี้งานเยอะไหมอ่ะ
ช่วงนี้ก็
เยอะ
มีแทบทุกวันเลย
เยอะแต่ว่า
แทบทุกวันเลยทุกวันแหละเราเห็นอยู่ใน Twitter ในอะไรเงี้ยออกงานกันบ่อยมาก
ปั่นเทรนด้วยไหมฮะ พี่พัดได้ช่วยปั่นเทรนไหมฮะ
ช่วยทุกครั้งแล้วทุกครั้งที่เราช่วย
เห็นครับ เห็นประจำเลยครับเห็น
เห็นอะไร แล้วทุกครั้งที่เราช่วยมันเป็นเรื่องตลก
เข้าใจครับ
2 EP ล่าสุดคือไม่ได้กินข้าวกันเลยในเรื่องพี่ก็เลยสงสัยว่าสิ่งที่สั่งมาวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
อันนี้ต้องทำหนูดีกว่าเพราะว่าเมื่อวานบอกว่าอยากกินอะไร
เก็บกด
เออ
เมื่อกี้ก่อนที่เดินเข้าบ้านมาหนูเล่าอะไรเมื่อกี้ที่พูดบอกว่าอุ้ยมันอยากกินหลายอย่างเลยอ่ะเลยสั่งมา
อ๋อ
ที่สั่งมาวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็อยากกินแบบ
พูดไปสิ
<laughs> อืมเห็นว่าตอนที่บอกไปว่าผมอยากกินอะไรก็แบบคิดว่าตอนนี้มันดึกแล้วก็เลยเอาสิ่งที่คิดว่ากินแล้วไม่อ้วนดีกว่า
เช่นบัวลอยไข่หวานที่ request
<laughs> โอ้ยแต่
เฮ้ย
มา
อันนี้อยากกินครับอันนี้อยากกินเป็นพิเศษ
แต่นี้อร่อยนะ
อ๋อมีแซลมอน
ครับมีแซลมอนมีสเต็กแซลมอนแล้วก็สลัดครับอืม
แล้วดูของเฮียดิ
ใช่ของเฮียก็คณะ
พี่นึกว่าพี่เปิดร้านข้าวต้มแล้ว
มีแต่ มีแต่ผักอ่ะ
กินเลย
เยอะมากกินอะไรอะครับผม
กินเลย กินเลยปกติรายการพี่อะชิลมาก
มาผมว่าพี่พัดผมว่า เปิดด้วยวาซาบิคนละซองดีกว่า
เลยนะครับ
ได้ดิ
ใส่ปาก
ได้
<laughs> โอ้ยไม่เอาไม่ได้ไม่ดี
เอาจริงนะเชื่อว่าในช่องพี่พัดต้องอยากมีคนเห็นพี่พัดกินวาซาบิแบบข้อนิ้ว
ไม่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ยอยากเห็นเหมือนกันครับ
ไม่
เอ้ยอยากเห็นนะเอาไว้กินกินด้วยกันให้หมดเลยนะครับสามคน
พี่อยากเห็นเหมือนกันครับ พี่อยากเห็นเหมือนกันนุนิว แป๊บหนึ่งนะพี่ถามจริงๆอันนี้เอาจริงเหรอ
จริงครับ
เอาจริงครับ
เอาดิ
มันน่ากลัวอยู่นะ
ไม่ต้องบีบให้เท่ากันไหมอันนี้ถือว่าเยอะ
ไม่พอนิดเดียวเองเฮียเอาอ
โอ้โหซี
โอเคไม่เล่นแล้วครับ
ีก
ไม่แล้วเราเป็นคนชวนเราดูน้องดิ
ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว
เอาอีกโอ้ย
อันนี้เท่าไหม
เฮียยังน้อยอยู่
หรอ
ให
เลยเอาอ้ีก
ทีมงานตัดสิน
เอาอีก
ใช่ของซีเล็กสุดเลย
ต้องขออีก
เฮียปาดไปอีก
ไม่ของ
เอาอีกอ่ะ
เยอะเยอะอยู่นะ
อืม
แล้วหนูเติมของหนูทำไมอ่ะ
เอาไป
ไม่
งง
อ๋อหนูจะกินแค่นี้หรอ1 2 3
โจอะ
หนึ่งสอง น้ำตาจะไหลเฮ้ยแต่นี่น้อยอยู่
อีกบ้าล่ะอีกสักดอก
เอาอีกไหม
โอเคครับ
ไม่แล้วเมื่อกี้เขากำลังจะเอ่ยคำท้านะ
อุ้ยโหดอ่ะ
ขอซ่อมให้ทีมงานด้วยครับ
อ่ะกิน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 เดี๋ยวชวนคุยไปเรื่อยๆ
แต่ผมรู้สึกว่า อันนี้มันไม่ค่อยฉุนเท่าแบบยี่ห้ออื่นไหมฮะ
ใช่แบบสดมันไม่
ใช่ไหม
แบบสดจะฉุนกว่าหน่อย
ผมรู้สึกว่าอันนี้มันแบบ น้อยกว่า
เออ กินสิ
โอ้ยไม่มีใครกินเป็นเพื่อนผมเลยอะครับ
เดี๋ยวพาพี่ ครับไปเลี้ยงมาเฮียกินด้วย
อ่ะกินเป็นเพื่อนกินเป็นเพื่อน
หรือว่าเอานี้ไว้ตรงนี้ไหม
กินเพื่อนผมหน่อยครับ
กินเถอะนะเราไม่ต้องเขินเราชอบกินคำใหญ่อยู่แล้ว
เอา วาซาบิใส่ตรงนี้ไหม
ใช่ครับ
ชอบเหรอปกติชอบกินแซลมอนเหรอ
ชอบครับ
อ๋อ
แบบจริงๆต้องถามว่าผมไม่ชอบกินอะไรบ้างดีกว่า
เฮียกำลังจะพูดเลย
เพราะว่า มันมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่า
เช่น
ผมไม่ชอบกินสับปะรดเมื่อก่อนผมชอบครับแต่ว่าแบบเหมือนเมื่อก่อนกินเยอะแล้วแบบมันเปรี้ยวแล้วมันกัดลิ้นมากเลยอ่ะ
อืม
อืม
อ๋อแบบแปลว่าชอบมากๆอ่
ก็เลยแบบไม่อยากกินแล้ว เมื่อก่อนชอบครับ
เนื่องจากถ้ากินเยอะมันจะแบบว่ากัดลิ้นอยู่แล้วอ่ะ
า
อืมก็เลย
เราเลยต้องกัดลิ้นก่อน ไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่รองเท้าที่ต้องไปกัดรองเท้าก่อนถึงจะไม่กัดกาว
คุยกันเองไปเลยคิดซะว่าพี่เป็น Delivery เอาข้าวมาส่งแล้วหนูก็กินกันสองคน
โอเคขอบคุณมากเจอกันครับพี่ เราเล่นครับเราเล่น
อ่ะกิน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 ไปด้วยคุยไปด้วยละกันสบายสบายพี่เห็นสัมภาษณ์หลายๆอันอ่ะเขาจะชอบถามว่าตอนเจอกันครั้งแรกเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องแบบว่าพฤกษ์ลิขิตนู่นนี่อะไรเงี้ยว่าแบบเลือกน้องมาคู่ด้วยอะไรเงี้ยพี่อยากถามฝั่งหนูนิวบ้างตอนเจอเฮียแรกๆเรากล้าคุยกับเฮียปะ
มีข้าวสวย ไม่รู้เลยไม่ต้อง
อืม ก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้ครับ
ซีดูเป็นคนดุปะ
ไม่ดู
ผมดูดูครับอืม
ใช่ปะดูดุเราก็ว่าดูดุ
หน้านิ่ง
ถ้าแบบไม่รู้จักก็นั่นแหละก็นั่นนิ่งๆก็ดูดุ
ตอนนั้นนิวเข้ามาตอนอายุเท่าไหร่ตอนมาเจอเฮีย
19ครับ
ใช่ปะแล้วก็มาอยู่กับแก๊งนี้หมายถึงว่ามารวมตัวกันอยู่กับแก๊งนี้ใช่ปะตอนเจอเฮียเป็นไง
ไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะเฮียนิ่งไงเฮียดูแบบไม่ผมตอนนั้นผมยังไม่รู้จักเฮียก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆเฮียก็มีมุมแบบน่ารักน่ารักเหมือนตอนนี้ครับ
ไม่
อะไรจริงๆซีเป็นคนยังไงอ่ะหมายถึงว่าเวลาอยู่กับน้องๆแบบเจนใหม่ที่เข้ามา
คือเราเป็นคนที่ครั้งแรกรู้จักมันยากเหมือนกันที่แบบถ้าน้องไม่มาคุยกับเราก่อน
อืม
แต่จริงๆถ้าน้องคุยกับเราก่อนเราก็คุยปกตินะแต่เราไม่ได้เป็นคนที่เข้าหาก่อนเท่านั้นเอง
อืม อ่า
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำหน้าตาไงก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้ว เราเข้าหาเขาก่อนเหรอ
ก็สวัสดีครับวันนั้นก็ไม่ค่อยได้คุยทุกคนเลย
อืมตอนนั้นไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ครับ
ใช่จนแบบมานั่งกินข้าวอะไรเงี้ยครับทำให้แบบได้ถามอะไรมากขึ้นตอนนั้นก็ไม่ได้แบบสนิทกัน ใช่
อืม
ตอนนี้สนิทยัง
สนิทขึ้นเรื่อยๆครับผมว่าสนิทแล้วแต่ก็มันก็เหมือนแบบ
ฉันถามแทนคนอื่นอันเนี้ยพี่ไม่ได้ถามแทนตัวเอง
สนิทกันเรื่อยๆเรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เออกินแซลมอนดีกว่าว่ะ เอออ่ะกิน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  เออภัทรเขินอะไรเขินเวลาเขาอยู่ด้วยกัน
จริงเหรอเนี่ยถามพี่ภัทรเหมือนกันว่า ทำไมแบบว่าเวลาผมอยู่ด้วยกันแล้วพี่ภัทรรู้สึกเขิน
อันนี้คืออาการเขินจริงนะถ้าอาการแบบหูแดงหน้าแดงอ่ะเขินจริง จริงหน้าร้อนไปหมดเลยเวลาคนมาบอกว่าแบบชอบเห็นเราอยู่ด้วยกันเห็นเราแบบอยู่คู่กันแล้วแบบดีจังเลยมีความสุขอย่างจังเลยรู้สึกยังไง
เลย ดีครับอืม
happy อยู่แล้วครับ ใช่มัน happy อยู่แล้วถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วเขาไม่มีความสุขอะเรารู้สึก
จะแบบจะก็รู้สึกไม่ดีเอ๊ะหรือว่าเราไม่ควรอยู่ด้วยกัน
รู้สึก มันก็จะมีแบบ moment
ใช่
เราผิดอะไรหรอ
เราผิดอะไรหรอ
เราไม่ควรอยู่กินด้วยกันจริงใช่ไหมอะไรเงี้ย
เราอยากรู้ background ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วว่าอย่างนูนิวอะตอนนั้นที่มาก่อนเข้ามาดูมันดีอะสมัยแบบเด็กๆอายุ16 17อะไรเงี้ยตอนนั้นแบบเป็นเด็กแบบไหนเป็นเด็กวัยรุ่นแบบไหนอะ
ก็แล้วแต่กลุ่มที่อยู่ครับ
มีหลายกลุ่มด้วยหรอ
มีหลายกลุ่มก็แบบมีกลุ่มมัธยม
พี่มีกลุ่มเดียวแล้วก็มีแค่เนี้ยแล้วหมดแล้ว
ผมก็มีกลุ่มมัธยมมีกลุ่มมหาลัยครับ
อย่างกลุ่มมัธยมเราเป็นเด็กแบบไหนในกลุ่มมัธยม
ก็แบบเป็นกันเองมากๆเลยดื้อๆแบบ
ซีเห็นแบบมุมน้องดื้อบ้างปะ
ผมไม่เคยเห็นในมุมที่อยู่กับเพื่อนนะเพราะว่าเราไม่ได้เคยเจอแบบเพื่อนน้องเลยตอนนี้ยังไม่เคยเจอ
อืม
ผมคิดว่ามันก็เป็นคนละมุมมันก็คงต่างกับเหมือนเพื่อนเราอยู่กับเพื่อนกลุ่มเรามันก็จะเป็นอีกคนละมุมอย่างเงี้ย
อืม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 
ทำไมผมอยู่กับดูมันดิไม่น่ารักเหมือนน้องเพราะว่าน้องน่ารักแล้วเราจะไม่น่ารักได้ยังไงนึกออกไหม มันก็จะเลยมีมุมแบบนุ่มนิ่มมากขึ้นกับเพื่อนดูมันดิอะไรเงี้ย
เมื่อกี้หูพี่อื้อไปหมดเลย
แต่มันก็คือเรื่องจริงอะพี่เพราะว่าอยู่ดีผมจะแบบให้คุยกับไอ้แม็กอะไรเงี้ย
อ่า เออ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 
มันก็คนละ feel ถามว่าเล่นกันหยอกมันก็มีบ้างน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
แล้วเราเคยดื้อใส่เฮียไหมจริงๆแล้วเราเคยแบบดื้อใส่ไหม
ดื้ออืมเหรอ
เคยมีมุมเถียงกันไหมตีกันมีไหม
อืม
ไม่มีครับ
ยังไม่มีเลยครับ
ความเห็นไม่ตรงกันมีไหม
มีในรายการพี่พัดไหมล่ะ
เออลองเถียงกันดูไหม
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ลองเถียงกันดูไหมเออพี่ก็อยากเห็นเหมือน
เอามา
อุ๊ยไม่เอา
กัน
ชิ้นอื่นก็มี
ไม่ก็คีบมาแล้วทำไมเฮียมต้องเอาชิ้นนี้คีบมาชิ้นที่อื่นก็มีเฮียก็คีบชิ้นอื่นสิ
แต่เฮียชอบชิ้นนี้ชิ้นนี้มันดูน่ากิน
เออเนี่ย
ไม่
อ่ะเละละให้เขาไปอันนี้ให้เลย
ไม่กินแล้วเพราะมันเละละ
อยากกินใช่ไหม
ให้เออกินเข้าไปกินเข้าไป
ไม่เละละไม่กินละ
กินเข้าไปเลยอยากกินใช่ไหมกินเข้าไปเลย
สิกินเข้าไปเออเนี่ยมันเละแล้วเออเนี่ยทำถูกต้องอ่ะเราเอาชิ้นใหม่
นี่ กินเข้าไปเลย แล้วก็ชิ้นใหม่
นี่ฟังที่แม่สอนไว้นะลูกนะ
ใช่ เราก็จะได้กินชิ้นใหม่
เรามันต้องเป็นช้างเท้าหน้า ทีนี้พอมาเจอกันได้แบบได้คุยกันมากขึ้นได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเฮียเปลี่ยนไปจากที่รู้จักกันช่วงแรกว่า2 ปีที่แล้วจนถึงวันเนี้ย
ๆอืม
เอาคนนอกไหมพี่อะแฟนดูมันดิอันนี้เปลี่ยนไปเยอะอันนี้เปลี่ยนไปเยอะ
ผมว่าน่าจะเปลี่ยนไปเยอะผมว่าคนนอกที่แบบตามดูมันดิตอนแรกน่าจะบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะ
เออ
ใช่นี่ก็เลยบอกว่า
อืม
ทำไมเราถึงต่างจากกลุ่มเพื่อนซึ่งเหมือนเคยโดนคำถามนี้แล้ว
อืม
ก็เลยบอกว่าเพราะว่าน้องเป็นน้องก็น้องน่ารักอะไรเงี้ยให้เราแบบว่าเฮี้ยวเหมือนดูมันดิหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบโตขึ้นเราก็ต้องแบบเรียนรู้ประสบการณ์มากขึ้นหลายๆอย่างมากขึ้นอะไรเงี้ย
ซีรู้ใช่ป่ะว่ามีแบบคนแซวซีเยอะมากว่าแบบเราอ่ะเป็น
อืม
acc แบบหมายถึงว่าเป็น account หลักของแฟนคลับน้องอะไรเงี้ยเราเป็นแบบ fanbase
เป็นบ้านเบสใช่ไหมครับ
อ๋อ
เออมา
ว่าอันนี้เห็น
ผมเห็น
เรารู้ใช่ปะ
นะแบบ
บ่อยมากเลยครับ
ที่หน้าโปรไฟล์เป็นต้นไม้แล้วมีดอกไม้
เฮ้ย
ผมเห็นพี่ไปสักด้วยยังเห็นไหม
ใช่นี่ไง
อืม
สุดยอดมาก
อันนี้
อืมคำนี้ครับผมเห็น
ใช่
สุดยอดมากทำไม
แล้ว
เออ
ถึงชอบอันนี้ขอถามขั้นหนึ่ง
เราชอบบทซีนนี้มากเรารู้สึกว่าพี่ออฟกับคนเขียนบทอะดีไซน์บท ซีนเนี้ยดีมากเราเล่าให้เจ้านายเราฟังด้วยเราอ่ะไม่ได้อินซีรีส์อะไรแบบนี้มันไม่มีเลยเว้ยนานสักพักแล้วเราก็ตามดูใช่ไหมจนมาถึง EP นี้ EP ก่อนหน้าคือเราจบที่ผับใช่ป่ะที่น้องลาก
ที่จบที่ผับ
เฮียไปจูบ
กับบนเปล
อืมเนี่ยครับใช่
ที่น้องลากเฮียไปจูบ
ใช่
เสร็จแล้วกลับไปที่บ้าน EP ถัดมามันคือกำลังจะมีอะไรกันแล้วอ่ะในวันนั้นใช่ป่ะพี่ชอบตั้งแต่ว่าหนูอ่ะ เบรกเฮียแล้วก็ถามทุกอย่างที่หนูอยากรู้ก่อน
อืม
ถามทุกอย่างเลยก่อนที่แบบก่อนมันจะเริ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเฮียก็
ถามกลับ
ถามกลับว่ารู้ตัวใช่ไหมอันนี้เราก็ชอบมากไม่ได้เมาใช่ไหม
ผมดูหลายรอบมากเลย ผมดูหลายรอบแล้วดูหลายช่อง react ด้วยเหมือนกันที่แบบ
จนมาถึงซีนที่มันจะต้องได้กันแล้วอ่ะแล้วซีก็บอกว่าแบบถ้าไม่โอเคตรงไหนอะไรเงี้ยบอกเฮียนะพี่ชอบมากพี่รู้สึกว่า
อืม มันดูอบอุ่นมากเลยครับแบบ
มันดูเป็น
แล้ว
เหมือน
ห่วงใย
ซีนโรแมนติกแบบเนี้ย NC แบบ NC แบบเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันหาไม่ได้ในซีรีส์แบบนี้พี่เจอในหลายๆหลายๆบทบาทในหลายๆเรื่องเลยพี่รู้สึกว่าพอมันถึงซีนเนี้ยทุกคนพยายามจะใส่ความเร่าร้อนลงไป
อืม
ความอบแล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้ดีจังเลยอ่ะรู้สึกว่าพี่ออฟแบบคิดมาดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกชอบประโยคนี้
อืม
อืม
ก็เลยลองร่างเขียนขึ้นมาแล้วก็ไปสัก
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วบนตัวเราแบบรอยสักมันจะมีเรื่องราวของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ละอัน
อืม
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ชอบฮะ
ขอบคุณค่ะจะถามต่ออันนี้เรื่องที่ตั้งใจมาถามเลยพี่อยากรู้ว่าอีเวนต์เดทของชีวิตจริงอ่ะใครเป็นคนคิดขึ้น
อุ้ยกัน อืมโอ้ย
ผม
เดี๋ยวมาเนี่ย
ว่าตายแล้วไม่ใช่บ้านเราด้วย
อืมบอกว่า อืม
มาใช้บ้านเขาถ่าย ตายแล้วใครเป็นคนคิดซีเป็นคนคิด
จริงๆอยากบอกทุกคนเลยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องเลยครับในการเดทอันเนี้ยเราไม่ได้มีอะไรเลยเราแค่พูดแบบมาเล่นเล่นๆบอกว่าตอนนั้นยอดน้องยังไม่ถึง 100K เรารู้สึกว่า ชอบความท้าทายในการแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าทำอะไรแล้วก็ 100K ก็
ถ้าได้เท่านี้
ถ้าได้เท่านี้เราก็จะมีแบบกำหนดว่าเอ้ยไปเดทกันไหม
เหมือนเป็นของรางวัลให้กับคนที่มา follow น้องใช่ป่ะนึกออก
ใช่ใช่ ไปเดทกันแล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นของรางวัลขนาดนั้นแต่เรามองว่ามันคงได้ร่วมกิจกรรมใหม่ด้วยกันแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วมันก็จะมีแบบ 100K 200K ก็สลับกันไปเดทเงี้ย
ครั้งแรกที่เฮียชวนเราไปเดทเรารู้สึกยังไง
ดีใจครับเพราะว่าผมไม่เคยไปที่นั่นแต่เฮียก็
เฮียก็ไม่เคย
เนาะยังไม่เคยใช่ไหมมันก็ยิ่งดีมากๆที่แบบว่าเหมือนเฮียก็ไม่เคยไปเหมือนกันผมก็ไม่เคยไปแล้วเหมือนได้ลองไปแบบทำอะไรใหม่ๆด้วยกันที่ไม่เคยทำครับ
เฮียเคยได้ยิน
แล้วทีนี้พอถึงคิวหนูนิวบ้างตื่นเต้นปะรู้สึกแบบกดดันปะ
ก็นิดนึงครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเฮียจะชอบไหมแต่ก็พอรู้มาเลยครับว่าเฮียก็อยากลองไปก็เลยพา
เอาหมายถึงครั้งที่2นี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยแบบพาไปดูเพราะผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
แต่เซอร์ไพรส์สุดคือครั้งที่3
ผมยังเซอร์ไพรส์ตัวเองเลยครับ
<laughs> ทำไมล่ะทำไมล่ะ เอาไม่ตอบ
อ้าวเนื้อ <laughs> รออยู่
อ่ะเฮียกินคะน้าของเฮียไป
กำลังคิดอยู่ หมายถึงว่าเซอร์ไพรส์ตัวเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราไม่ได้เป็นคนเสียดายเงินไหมแต่ก็ไม่ได้คิดเหมือนกันที่จะไปถึงขนาดนี้อะไรเงี้ยใน way นี้ถามว่าแพงไหมเราว่ามันแพงระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้มีแค่โรงแรมที่พัก มันจะรวมค่าอาหาร3มื้อแล้วคุณกินอะไรก็ได้มันจะมีแพ็กเกจของเขาอะครับแล้วร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ย
อ้าว
กิ
อ้าวอ๋อ
นอะไรบัวลอยเหรอ
แต่ฟังอืมอยาก
อยากกิน
<laughs> ก็ อยากกินนะ
อ้าว
ขอช้อนสั้นไไหมคะ จะไปของหวานแล้วค่ะ อ่ะแล้วเฮียเล่าต่อ
ขอบคุณครับ อืม
แต่เราก็รู้สึก happy เพราะว่าเราก็อยากไปมานาน
เป็นยังไงบ้างหนูนิวพอไปถึง
ร้อน
ชอบไหม
ชอบครับชอบมากครับมันแบบมันธรรมชาติมากๆแล้วแบบจริงๆมัน
เออ
private มากๆเลยนะครับที่นั่นน่ะ
อืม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 
ทั้งรีสอร์ทมีอยู่แค่ไม่กี่ห้องเอง
16 unit นะฮะถ้า
เออ
น่าจะ
จำไม่ผิด
16แล้วแบบพนักงานเขาดีมากๆแล้วเหมือน
อืม
ก็แพงด้วย
เออ
อันนี้แหละประเด็น
เออครั้งหน้าเราก็เอาแพงกว่า
แพง เนี่ยอุ้ย
ไม่จำเป็น
อีไม้บอกเออไม่มีตังค์
อุ้ย
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
น่าจะได้ไปปีหน้าครับ
หรอแล้วตอนนี้มีแผนยังมีคิดไว้ยัง
มีคิดไปบ้างครับ
ลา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 เป็นแบบเป็น
เนี่ย อืม
ลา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 เป็นแบบในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดเหรอ
เนี่ย
ไม่ต้องเอาแพงนะ
อ้าว อ๋อพี่มาจะถามไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เนี่ยรู้เลยนะ
แล้วผมไปโดนหมอนของโรงแรมมาพี่
แล้วเฮียซื้อหมอนมาด้วยครับ
ซื้อหมอนมา 3 ใบอ่ะ
หมอเขาดีฮะ
หมอนนอนสบาย
มีคนบอกว่าผ้าห่มก็ดีมาก
ใช่ ดีไหมเราคิดว่าดีแต่เพราะผมเราดีอยู่แล้วที่ห้องไปโดนหมอน
อืมลื่นๆนะ อืม
ห้องใคร
มาครับห้องเฮียห้องผมเอง
แล้วเราไปรู้อะไรกับเขา
อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้า หน้าหน้า
เราไปพยักหน้ารู้อะไรกับเขาเขาพูดห้องเขา
ไม่ผมโฟกัสหน้าพี่เมื่อกี้แบบแบบเว้ย แบบทำ ชอบอ่ะเห็นเห็นครับ
เห็ นโอเค
เห็นเห็น
โอเคอย่าไปจับ react มันอันนี้ react แรงแปลว่าเดทครั้งที่4เตรียมละ
คิดไว้ครับ
โอเคโอเค ไปหาคิวให้ตรงกันก่อนเราสองคนน่ะ
เนี่ย ใช่
หาคิวว่างให้ตรงกันก่อนแล้วตอนไปบ้านเฮียเป็นไงบ้างครอบครัวเฮีย
น่ารักมากเลยตอนแรกอะผมแบบแอบกลัวเหมือนกันว่าคุณแม่เฮียจะดุไหมนะ
อืม
แต่ไปถึงแล้วแบบไม่ดุเลยครับใจดี
ไม่เลย
อืม
มากมากๆแบบ
ใจดีกว่าผมอีก
ใจดีกว่าเฮียอีกครับ
แล้วก็ซีดูดุ
หมายถึงว่าใจดีกว่าผมหมายถึงว่าใจดีกว่าลูกตัวเองอีก
อืม
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อ๋อ
เวลาอยู่กับหนูนิวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แล้ว
เนี่ยก็แขกไปบ้านไงมีคนเคยบอกไหมว่าป๊ากับมาเราเป็นคนตลกในทวิตเตอร์เราสังเกตได้บ้างปะว่าเขาเป็นคนตลก
เฮ้ยผมไม่ดูขนาดนั้น
เห็นครับเห็นแบบป้ามาชอบไปแบบไปเม้นต์อะไปเม้นอะไรนั่น
เออไปแซวไป
นั่นแซวน่ารักน่ารักกับแฟนคลับ
เออ แล้วจริงๆแล้วป๊ากับมาเขาสนุกสนานไหมหรือว่าเขาเป็นยังไงเวลาอยู่กับหนูนิวอะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละครับน่ารักนะ
หรอเขาแซวเฮียบ่อยไหม
อืมส่วนใหญ่ก็แซวในทวิตเตอร์นั่นแหละครับ
หรอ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 
ใช่ครับ <laughs> ก็จริงๆผมก็เขินเขินเหมือนกันเวลาแบบคุยเรื่องเฮียกับป้ามาอย่างเงี้ย
อ่าเออ
โน่นทำไมอ่ะ
เอาก็เขินน่ะ
ทำไมอ่ะหมายถึงว่าคุยอะไรกันถึงต้องเขินเฮียกับปามา
ไม่รู้เขิน
เอา อยากรู้ว่า
ก็ไม่รู้อ่ะก็เขิน
น้องเราให้เวลาคำตอบ
ไม่ตอบ
ต้องตอบด้วย
ไม่ตอบด้วย
เปล่าพี่ปล่อยโอกาสให้คุยกันไปเรื่อยๆก่อนแต่ว่าซีเคยเจอป๊ากับหมาหนูนิวยัง
เคยครับเคย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ป้าดูเงียบๆครับ
อืมอืมอืม
ตอนแรกที่เจอกัน ไม่คิดว่าป๊าแบบเล่นทวิตเตอร์เก่งด้วยแล้วนี่ก็ถามกลับไปว่าป๊าเราจริงใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออ
เนอะอ๋อ
เออ
แต่
อ๋อเนอะแต่จริงแต่จริงๆตัวจริงป้าก็ดูแบบนิ่ง
เออใช่ป่ะเพราะในทวิตเตอร์เขาดูตลกมาก
อืม เนี่ย
ๆอืม
เขาดูเป็นคนแบบ
ป๊าแบบ
create คำพูดอะไรเงี้ยตลกตลกอ่ะ
ใช่ แล้วป๊าแบบหน้านิ่งด้วย
แล้วแบบ แรกๆผมงงมากเอ๊ะนี่ป้าเหรอ
ใช่ป่ะคือพี่เอาให้พวกนี้ดูว่ามึงดูป๋าเราทวีตดิเนี่ยเฮ้ยแล้วก็มีอันหนึ่งที่แม่ทวีตว่าอีเฮีย
อ๋ออ๋อ
พี่ลี่แกเนี่ยป่ะพี่ก็เฮ้ยนี่คือแม่น้องเหรอ
นึก นึกเอาแล้วก็ <laughs> อี
เออเขาตลกเหมือนกันเนาะเขามีมุมแบบตลกตลกแบบเนี้ย
อืม น่ารักเออ อืม
ดูวัยรุ่น
แล้วเวลานุนิวดูซีรีส์ที่บ้านอะแล้วพอต้องไปแบบเข้า love scene แล้วดูอยู่กับป๊ากับแม่ตอนนั้นเป็นรู้สึกไงเป็นไงอะ
ป้าชอบบอกว่าอะไรนะแบบเรียกรถพยาบาลมาหน้าบ้านรอหน้าบ้านครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรใจจะขาดแล้วลูกชายฉัน
จะเป็นลมครับแล้ว เออแล้วป้าบอกแล้วว่ารำคาญมามากเพราะเวลามาดูเชอรี่เซมาจะ แบบ จะว่า เลย
มาทำไงนะ
มาจะกรีอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่อย่างนี้แหละครับมา
โอเคน่ารักดีทีนี้มีเรื่องจะอวดหนึ่งเรื่องคือเห็นแล้วใช่ไหมพี่ทำตุกตุกให้
เห็นครับโอ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวไว้มีโอกาส เดี๋ยวไว้มีโอกาสแบบเรียกไปถ่ายรูปให้พี่เหลือด้วยนะมีคนมาบอกว่าพี่ถามว่าพี่อยากรู้ว่าเขามีโปรเจกต์อะไรกันไหมอะไรเงี้ยพี่ไปถามได้ที่ไหนบ้าง acc ไหนคือ acc หลักเพราะอย่างงี้พี่อยากเป็นศูนย์เลยเว้ยเรื่องเนี้ยเรื่องแบบว่า
อืม
บ้านแฟนคลับนู้นไม่รู้เลยใช่ป่ะวันนั้นพี่ก็ไลฟ์ใน IG พี่ก็มีคนบอกว่าให้ไป Space เหรอใน Twitter อะ
อืมสเปซใช่ไหมครับ
Space ให้พี่เปิด Space แล้วก็เดี๋ยวชวนคนเข้ามาคุยว่าต้องทำอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็มีคนมาแซวพี่ว่าให้ลองไปถามบ้านหลัก 2.3 สิคะ พี่ก็เดือเว้ยอะไรคือบ้านหลัก
แล้ว
2.3 หรอแกอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยพี่ก็เลยถามว่าต้องเข้าไปที่ acc ไหนอีบ้านเนี้ยต้องเข้าไปที่ acc ไหน
อี
ในบ้านเนี่ย
อีบ้าน 2.3 เนี่ยต้องเข้าไปที่ไหนเขาบอกว่าให้เข้าไปที่แอดซีพลึกฉันก็เข้าไปไม่เห็นมีลิงก์อะไรเลยตอนแรกก็โง่ด้วยใช่ไม่เห็นมีลิงก์อะไรอยู่ใต้นั้นเลยไม่เห็นมีเลยพี่
อีบ้านเนี้ยต้องเข้าไปที่ไหน
อืม
พายเขา follow สองอ๋อนี่คือบ้านเบสเป็นแบบว่าบ้านหลักของน้อง
มาเบด มา นับหนุนนับหนุน
คอย cheer up ฮะทีนี้พออยู่ด้วยกันจนถึงทำความรู้จักกันถึงตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างอย่างซีรู้สึกว่าน้องเปลี่ยนไปยังไงบ้างอ่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่รู้จัก
อืม
จนถึงวันนี้ครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสำหรับเรารู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนเยอะมากเปลี่ยนน่าจะเป็นความเป็นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคนในวงการมันเข้ามาแล้วเสียความเป็นตัวเองเยอะอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากให้
อืม อืม อืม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 
เป็นตัวเองไม่มากก็น้อยแล้วก็เรียนรู้ไปอย่าไปแบบคอมเมนต์สนใจได้แต่ก็ไม่อยากให้คิดมากอะไรเงี้ยเราก็เอามาปรับปรุงใช้ของตัวเองซึ่งเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนอ่านคอมเมนต์เยอะด้วยส่องเก่งนะพูดง่าย
อืม อ่า อ่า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 
<laughs> เป็นคนส่องเก่งส่องเก่งเยอะกว่าผมอะไรเงี้ยใช่ก็รู้สึกว่าอย่าเอาไอ้คำพวกนั้นมาคิดมากด้วยอะไรเงี้ยตัวพี่ออฟด้วยอะไรเงี้ย
หรอเราชอบส่องเหรอ ชอบส่องดูหมดเลยเหรอ
ใช่ครับชอบส่องหมดเลยครับ หมดเลยครับ
เออพี่เลิกเล่นละ หมดเลยครับดูเห็นหมดเลยครับ
<laughs> หมดเลยครับ
เราเวลาพี่แซวก็เห็นเหรอ
เห็นครับ
ผมเห็น เห็นเหมือนกัน
และนู่นนี่หว่านู่นนี่หว่าเฮียจนถึงวันนี้แล้วแบบเฮีย support อะไรเราบ้างรู้สึกเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรของเฮียบ้างที่แบบว่าช่วย support เราจนถึงวันนี้
จริงๆเฮียก็ช่วยซับมาตั้งแต่แรกเลยครับแต่ว่าอะไรที่เปลี่ยนไปก็มันจะเป็นความแบบความน่ารักของเฮียรู้สึกว่าเฮียน่ารักขึ้นทุกวันเลยเพราะว่าเรา
จะน่ารักน้อยลงแล้ว
เอ้า
อยากคิดคู
ได้
อยากเท่แล้วเหรออยากเป็นคนเท่แล้ว
ได้เท่บ้าง
อ่ะไม่จบหรอก
ไม่ได้ นั่นแหละครับก็เฮียน่ารักขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลยแบบอย่างตอนแรกก็อาจจะยังไม่ชินที่เหมือนเวลาคุยกับเฮียเพราะอายุด้วยเพราะว่า เพราะอายุเฮียก็
เขาพยายามทำตัวเด็กลงตั้งเยอะ
แต่เฮียเด็กนะครับเฮียจริงๆเฮียดูไม่เหมือนคนอายุ30เลย
เป็นตั้งนานแล้วหนูไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> จริงๆผมตอนนี้ก็ยังเป็นจริงๆก็ยังถือว่าเป็นเด็กใหม่ของวงการอยู่นะครับเพราะเพิ่งเข้ามาไม่นานแล้วนี้ก็เพิ่งเป็นผลงานเรื่องแรกด้วยประสบการณ์การทำงานยังน้อยมากๆเลยและเฮียก็จะแบบอย่างเวลาทำงานอย่างเงี้ยเหมือนเวลาถ่ายแบบเวลาจะถ่ายรูปหรืออย่างเงี้ยเฮีย taste ดีมากๆเฮียก็ช่วยแนะนำ
อุ้ยไม่ขนาดนั้น
เอ้าขนาดนั้นแหละเวลาเฮียถ่าย <laughs> เฮียถ่ายรูปอย่างเงี้ยเฮียถ่ายรูปสวยครับจริงๆผมก็ถ่ายรูปเก่ง
กดดันแล้วกดดันแล้ว
เอ้า
ครั้งหน้าต้อง
แบบคลิปนี้ on ไปแล้วกดดันแล้ว
สุดท้ายแล้วก่อนจะให้ฝากซีรีส์เพราะว่าอันเนี้ยจะ on วันศุกร์ก่อนที่ซีรีส์จะจบคนฝากพี่มาเยอะมากเรื่องนี้ฝากพี่มาพูดแทนพี่ก็จะพูดแทนแล้วก็ในฐานะของแฟนคลับคนหนึ่งด้วยคือคำพูดที่แฟนๆเขาฝากพี่มาพูดมันเป็นความรู้สึกเดียวกันกับที่พี่อยากพูดก็คือเราสองคนมันเหมือนเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันเติมเต็มแฟนๆอ่ะได้เยอะมาก โดยเฉพาะแบบเวลาซี support น้องเวลาน้องมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะจากซีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะเราได้พลังบวกเยอะมากเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเว้ยเราตัวเราเองอ่ะเราก็มีแฟนๆที่เป็นแฟนเราใช่ปะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไปรู้สึกแบบนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยจนวันนี้เราเข้าใจแล้วว่าเวลาเรารู้สึกชื่นชอบใครแล้วเราแบบว่า fulfill แล้วเรา happy อ่ะแล้วมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยอยากให้แบบ support กันไปเรื่อยๆต่อไปแล้วกันนะคะ
ครับ
เหมือนฉันอวยพรในวัน มงคลอะไรต่างๆ
โอเคพี่พัดพร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
อันนั้นน้ำเปล่าครับน้ำเปล่า
มึงก็เชียร์สุดใจเหมือนกันนั่นแหละก็เลยอันนี้เตรียมมาพูดให้รู้สึกว่าให้สองคนน่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วก็อยากให้รู้ว่ามีคนชอบเราเยอะมากนะมีเราอาจจะไม่รู้ตัวแต่นี่หมายถึงว่าเรารู้ตัวใช่ไหมว่าเราอะความน่ารักของเราทุกๆวันที่มันเพิ่มขึ้นอะแฟนเรามันเยอะขึ้นมากเรื่อยๆอะไรเงี้ยอยากให้นุ่นนิวแบบเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆน่ารักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเป็นลูกๆของทุกคนต่อไปเรื่อยๆ
เป็นลูกพี่พัดด้วย
นั่นแหละอ่ะสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ทุกคนจะได้เจออะไรบ้างกับ EP สุดท้าย
ซีนที่ผมชอบมากสุดอยู่ EP 11 แล้วก็ 12 ผมก็รู้มาว่าผม happy กับซีนจบมาก ผมไม่คิดไม่ฝันว่าบังเอิญมันทำงานงานหนึ่งแล้วไปรู้จักอีกคนหนึ่งซึ่งมันขอสถานที่ตรงนี้ได้ ใช่
อืม
ผมถ่ายกันบนฟ้าครับ
เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่
นุนิวฝากหน่อย
ใช่ไปลองดู
EP สุดท้ายแล้วของเรื่องนี้แล้วก็ถึงคนที่ติดตามนุนิวจนมาถึง EP สุดท้าย
รู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างก็ยาวนานอยู่พอสมควรเลยครับตั้งแต่แบบโควิดช่วงนั้นยันตอนนี้ก็รู้สึก ดีมากๆที่ ได้ พาตัวละครมาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขไปกับผลงานของพวกเรา
เอาเลยอยากกัดก็กัด กัดไปเลย
กัดเลย
ชีวิตจริงซีมันก็ต้องกัดอย่างนั้นแหละไม่มีใครมานั่งแกะยางหรอกวันนี้พี่แกะโจ๊กพี่ยังวีนถุงโจ๊กเลย
จริง
ผูกอะไรขนาดนั้นผูกเหมือนไม่อยากให้กินอ่ะ
ใช่
พูดต่อเลยครับ
ผมก็กัดครับแล้วก็ EP 12มีอะไรให้ทุกคนแบบรอดู เยอะเลยครับหลายๆมีหลายๆอารมณ์มีหลายอารมณ์มากๆเลย ทุกคนน่าจะ happy ที่ได้ดูครับแต่ว่ามันอาจจะจบเศร้าก็ได้นะครับใครจะไปรู้
เฮ้ยหรือว่า
หรือว่า
ไปถ่ายกันที่ไหนวะ
เฮียเหลียกับเฮียอี้
นี่นั่งคิดอยู่อะไรวะมีที่ไหนดิวยากวะแล้วทำไมดิวได้วะแล้วมีที่ไหนที่ไปถ่ายกันวะ
อุ๊ย อ๋อ
พี่พาคุยอะไรนะครับ
อ๋อ
เปล่าฉันนั่งนึกอยู่ว่าสิ่งที่ซีพูดอะพูดถึงที่ไหนวะอะไรเงี้ยไปถ่ายที่ไหนกันมาวะอะไรเงี้ย
เออ เดี๋ยวก็รู้
สุดท้ายเป็นคำชื่นชมจากพี่บ้างต่อก่อนจะปิด EP พี่จะบอกว่าพี่ฝากชื่นชมพี่ออฟกับทีมเบื้องหลังแล้วก็คนเขียนบทมากๆที่เขาพยายามแทรกเรื่องราวดีๆเข้าไปในซีรีส์แบบนี้เว้ยคือพี่แค่รู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังบทที่มันลึกเข้าไปในเชิงของสมรสเท่าเทียม EP ล่าสุดที่เราพูดกับเพื่อนที่โทรเรื่อง privacy ต่างๆเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังที่จะเห็นในซีรีส์เรื่องนี้เลยเว้ยเรารู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ทีมแล้วก็พี่ออฟ add อะไรพวกนี้เข้าไปในเรื่องให้รู้สึกว่ามันเติมเต็มมากขึ้นแล้วก็มันรู้ทันสังคมมากขึ้นอะไรเงี้ยให้คนรู้สึกว่ามันมีสิ่งนี้อยู่จริงแล้วก็เราสามารถพูดเรื่องนี้ได้จริงๆอะไรเงี้ยวันนี้ขอบคุณสองคนมากเลยค่ะ
เฮ้ยขอบคุณพี่พัดเหมือนกันครับ
โอ้ยขอบคุณพี่พาร์ทเหมือนกันครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
กินให้อร่อยนะ
Happy Birthday ด้วยนะครับพี่
อ๋อขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to
Happy birthday
ไม่ทั
you
นแป๊บหนึ่งเขาเตรียมเค้กให้พี่อยู
Happy birthday เอารอ่
อ๋ออ้าว
เอารอ
อย่าเพิ่งร้องรอ
ไม่เตรียมผมเลยครับ
เราก็ส่งดูเขาส่งซิกก่อน
ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น
พี่อุตส่าห์หันหน้าหนีว่าหันไปเซอร์ไพรส์โถเอ้ย
ไม่แล้วผมไม่เห็นด้วยว่าอ๋อเต็มเค้กอยู่
เดี๋ยวจะมีเค้กมานะเรากินอันนี้ไปก่อนก็ได้
อ่ะ
กิน กินเองไม่ได้หรือไง
มือไม่มีตักเองเลย
ก็ ก็เขาป้อนเนาะ
เดี๋ยวหยิกหลัง อ่ะได้ถือให้น้องร้องด้วยนะ
อ๋อไม่มีเทียนเหรอครับ ไม่
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
มีไฟแช็กเหรอครับ เป่าทิพย์
ทีมพี่อ่ะขึ้น 4G ไฟเก่งมาก
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่พ
Happy birthday to you แกฉันร้องเพลงวันเกิดให้ตัว
พี่พ
า
เองอ่ะขอบคุณ
า
Happy birthday ครับ
นะคะ ขอให้ลูกแม่เป็นฝั่งเป็นฝาเถอะ ไม่ต้องเขินพี่ต้องเขิน เราเลิกเขินได้แล้วเราอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวี่
เขินอยู่
อย่าเพิ่งเบื่อเฮียนะ
ไม่เบื่อไม่เคยเบื่อ
พี่ไปกินเค้กแล้ว ขอบคุณZeeNuNewด้วยวันนี้ที่อุตส่าห์แบ่งเวลามาคุยกับพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเหมือนกันนะครับ
จะติดตามผลงานต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
คัดค่ะ